กราบงามๆสวัสดีค่ะทุกคนก็เจอกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องหอมหนุ่มก็จะพาไปทำบุญนะคะ ก็จะมีน้องหอมนวล
ค่ะทุกคนแล้วก็จะมีสาวประจำหมู่บ้านไหลไข่นะคะ คือน้องสิคำกับน้องหอมนวลนะคะ สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเราจะไปแจกอะไรกันเนี่ย
ไปแจกขนม
ขนมยังไงบ้างอะดูสิออกมาดูหน่อย โอ้ยเนี่ยเอามาถอกใส่นี่ก็ได้ นี่เลย นี่นะคะ ทุกคนจะมีสาวๆนะคะ ก็จะใส่ชุดเหมือนกันเลย สาวหมู่บ้านไหลไข่นะนี่นะคะ ทุกคนเราจะเอาไปแจกนะ
อันนี้ก็ยาง
อันนี้อันยามีไว้อันนี้
อ๋อออนยาง
นี่นะคะทุกคน นี่คือหน้าบ้านน้องสีฟองนะคะน้องสีฟองกำลังแต่งตัวอยู่โอ้ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะนี่นะ อันนี้ก็มีอีกนะคะ ทุกคน แจกขนมนะคะเขาทำบุญเราก็จะไปร่วมบุญด้วยนะคะ สาวสวยสองคน นี่นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราจะอยู่ที่ร่มไม้นี่นะคะ ทุกคน เราก็มาแจกของที่หนองอ้อนะคะ ทุกคน โอเค เราก็จะเตรียมของไว้แล้วนะโอเคถกเลยถกเลย แล้วอีกเดี๋ยวบางคนก็จะมาผ่านมาทางนี้อยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลนี่จะแบบไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ที่จริงก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ช่วยกันนะคะนี่คือแม่น้องหอมหนุ่มเองนะคะ ช่วยกันขอบคุณค่ะทุกคน
เอาเหนือทางนี้ไม่ได้
นี่นะคะ
เอาหลบพกกล่องนี่ค่ะอันเดียวนะ
ไอเออไม่ต้องเขาก็จะเอาใส่ถุงย่างกันเลยเนี่ย
อ่ะเนาะแต่ก้มกล่องอะไรเนาะ
มาเลยมาเล่นตัวนี้ก่อนเลย
หัวใส่ช้อนย่าง
ใส่ถุงย่างมาหน่อย
เอาได้
ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะใส่แมสกันทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาจะให้ใส่แมสกันทุกคนนะคะ นี่นะคะวิวบรรยากาศวัด ทางหนองอ้อนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
คนมาคนไทย
แดดร้อน <laughs> นี่นะคะ
คนมาแล้ว
ทุกคนเราก็จะใส่แมสกันทุกคนนะคะ แล้วก็จะเดินไปดูว่าเขาจะแจกอะไรกันบ้างเนาะ <laughs> โอเคไปกันเลยนะนะคะ ทุกคนนี่คือบ้านหนองม้านะคะ บ้านหนองม้าเขาจะแจกอะไรเนี่ย ต้องไปดูเนาะว่าเขาจะแจกอะไรกัน และตอนน้ำส้มนะคะ ทุกคนดูสิ นี่คืองานบุญที่เราแจกนะคะเขาแจกนะคะ โอ้ใส่ชุดเหมือนกันทั้งหมดเลยจ้า นี่คืองานบุญเชียงตุงนะคะ อ๋อเขาแจกน้ำส้ม นี่นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงหน้าวัดหนองอ้อแล้วนะคะ นี่คือคนยืนเขามายืนแจกของนะคะ โอ้คนเยอะมากเลย ไปกันเลยสาวๆสาวๆเราก็มาไม่ครบนะคะ ทุกคน <laughs> ที่ก็ไม่ว่างเนาะ นี่นะคะสาวๆแล้ว ให้ดูหน้าสาวๆแล้วหน่อยให้ดูหน้าสาวๆหน่อย <laughs> ต้องใส่แมสนะคะ ทุกคน นะคะทุกคน ว้าวเราเจอใครเนี่ยสวัสดีเร็ว <laughs> เจอน้องโบหอมคนสวยเนาะฮะ
มาตั้งแต่เจ้าวะ มาตั้งแต่เจ้าวะเข้ามานี่ไงกะ
กลับมา กลับมาเนี่ยเอาขโมยมาแจกกันตีนดอกกันนะมาแจกตีนดอกกันนะ
ปีใหม่มา ตั้งดอกเมีย
ตีนดอกกันตั้งวันนี้
อ๋อ
เนี่ย ยูทูบเบอร์หนองอ้อนะคะเนี่ยคนก็เริ่มมาแล้วนะคะใส่ชุดเหมือนกันหมดเลย โอ้ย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 สาวสาว เราก็มาแจกแล้วนะคะแจกขนมนะคะทุกคนน้องหอมนวลเป็นคนจับแจกนะคะ
เฮ้ย เสียงน้ำมันเนาะ
<laughs>
ไล่สดนี่
ญาติกับพูดทางกัน เอาอะไรเอาอะไร อ่า <laughs> ท้องเอาไปทางในเนี่ยเอาละเอาละ นี่นะคะ
ข้อมูลนะ
จากขมูลจากขมูล
มีตรงนี้เนี่ย
อะไรจากขมูลเอา สาวไหลไข่ นี่นะคะทุกคนสาวไหลไข่เราจะมาแจกข้าวหนมนะคะ
การมีในก่อนเนอ
<laughs> นี่นะคะ อะไรอะไรจากจาก นี่นะคะจะมีพี่ FC มาร่วมทำบุญด้วยนะคะนี่นะคะก็จะหมดแล้วนะคะขอบพระคุณพี่ FC ที่มาร่วมทำบุญนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสาวไหลไข่ น้องบัวสุกน้องบัวสุกนี่คือป้าแสงป้าแสง <laughs> ป้าแสงอ้วนไม่อ้วนสวยๆนี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้คือบ่าวไหลไข่เองนะคะทุกคน <laughs> บ่าวไหลไข่เองนะเราก็จะมาแจกบ่าวไหลไข่คืน <laughs> เราก็จะแจกทุกคนนะไม่ว่าใครเราก็จะแจกนะคะทุกคนนี่คือมุกจุ่มไหลไข่นะคะที่ใส่เสื้อขาวนะ คะเจอพี่เกียงหอม <laughs> พี่เกียงหอมอย่างรู้ <laughs> นี่คือหมู่บ้านหนองตองเขาจะมาการมาทำบุญเล็กคัสซอยนะคะนมกล่อง
ไทย เหมือนหนังในอูมือชื่นนะ
บ้านหนองตองบ้านซาว นี่นะคะทุกคน
กดไล่ให้ก็
นี่นะคะ
แจกนม
จากนมจากนมเนี่ยสาวหนองตองสาวเตซาย <laughs> มีคนรู้จักเว้ย ก็มาใจเนอะ
ด้วยตลอดเนาะ
อ๋อยินดีนะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ น้องหอมหนูก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ